สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ๊ไลไลเลขตำราโบราณงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสามตัวบน หกสองสาม หกแปดสาม หกศูนย์เจ็ด เก้าหกเจ็ด ห้าสามเจ็ด เก้าศูนย์สาม สองห้าสาม ห้าเก้าสาม เลขชุดสองตัวบนล่าง ศูนย์สาม สองสาม เจ็ดสาม เก้าสาม หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกแปด เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น ห้า เจ็ด สี่ หก แปด นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุดสองตัว สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น เก้า เด่นรอง หก เลขชุดสามตัว เก้าหกสี่ เก้าเก้าหก เก้าเจ็ดสอง เก้าห้าเก้า หกเก้าสาม หกสี่เก้า หกแปดห้า หกห้าสาม เลขชุดสองตัว มีเลขสามตัวแถมมาด้วยนะครับ ก็คือ เก้าแปดสอง กับ หกสองหก เลขชุดสองตัว ศูนย์เก้า เก้าสี่ เจ็ดเก้า แปดสอง หกหนึ่ง หกเจ็ด ศูนย์หก เจ็ดหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ